สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT.net ก้าวทันไอทีใกล้ตัวกับผมพีรพลอนุตรโสตหรือ Yoware ครับ ตอนนี้ในกรุงเทพไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอแต่ป้ายหาเสียงครับ เวลาจะหลบมาพักสายตากับหน้าจอออนไลน์ ก็ไม่วายยังต้องเจอใบหน้าผู้สมัครหนุ่มใหญ่กันเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังสถิติที่รวบรวมมาให้ดูกันเมื่อวานแล้วไปชมย้อนหลังกันได้ครับ เลือกตั้ง3 มีนาครั้งนี้กกต.ไฟเขียวให้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหาเสียงได้ครับ แต่ละคนก็สร้างสรรค์ผุดสารพัดวิธีมาขอคะแนนบนสังคมออนไลน์ออกมากันเต็มที่ครับ เช่นการหาเสียงสไตล์ดีเจสุหรินั้นไม่ควักกระเป๋าทำป้าย แต่ขอให้แฟนๆ แชร์ภาพหาเสียงที่ทำขึ้นมาเองก็เก๋ดีนะครับ แต่ไม่ว่าใครจะสร้างสรรค์วิธีใดในการหาเสียงออนไลน์ ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน คือต้องระวังไม่ให้ผิดกฎหมายเลือกตั้งมาตรา 57 ไม่ว่าคุณจะทวิตจะโพสต์จะแชร์จะแชทจะเม้นจะไลค์อย่าไปใส่ร้ายพูดเท็จจนทำให้ผู้สมัครเสียหาย กระทบต่อคะแนน ผู้เสียหายนั้นมีสิทธิ์ร้อง โดยหากตรวจสอบแล้วเป็นความผิดจริง ผู้โพสต์จะต้องรับโทษตามมาตรา 118 จำคุก 1-10 ปี ปรับ 100,000 บาทครับ เราไปฟังคำแนะนำชัดๆ จากกกต.กันครับ
ผู้สมัครก็คือหาเสียงเนี่ยในโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องเป็นนโยบายที่เป็นไปได้จริง และจะต้องไม่ใส่ร้ายผู้อื่น ผู้สมัครอื่น อันนี้คือตัวของผู้สมัคร สำหรับประชาชนทั่วไปรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับ การไปโพสต์ข้อความหรือเขียนคอลัมน์ลงในสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะต้องคำนึงถึงว่าข้อเท็จจริงที่ นำเสนอเนี่ยหรือถ้อยคำหรือข้อความต่างๆ จะต้องไม่เป็นการใส่ร้าย ผู้สมัคร
กกต.กทม.ก็ย้ำครับว่าจะโพสต์ในโซเชียลนั้นต้องโพสต์ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้ว ส่วนใครคิดว่าจะตามหามือใครดมได้ยากนั้นต้องบอกว่าไม่จริงครับ เจ้าหน้าที่นั้นมีเทคโนโลยีในการติดตามยืนยันไปถึงตัวบุคคลได้ ดังนั้นเลือกตั้งครั้งนี้ขอให้เป็นปรากฏการณ์สังคมออนไลน์ที่สร้างสรรค์จะดีกว่าครับ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจจากพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปม Preeyapam ทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ หนุ่มนอร์เวย์เล่นพิเรน โพสต์ภาพถ่ายคู่สาวเพื่อนสนิทวอนให้มีคนกดไลค์ครบ1 ล้าน แล้วเธอจะยอมหลับนอนกับเขาอู้ตายแต่ตายสุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมคะ ตอนนี้ทะลุ1,300,000ไลค์แล้วค่ะ นักบินอวกาศแคนาดาถ่ายคลิปจากสถานีอวกาศนานาชาติ สอนวิธีตัดเล็บอย่างสะอาด ไม่ให้เศษเล็บของเซเลบเนี่ยกระจัดกระจายเพราะสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง นั่นก็คือไปตัดใกล้ๆแผงลมดูดอากาศนั่นเองค่ะ
ชม mcot.net ย้อนหลังกันได้ที่ YouTube MCOT DOT NET TV ครับ ส่งท้ายด้วย ไอทเด็ด เช่นเคย ลาแล้วครับ สวัสดีครับ ภาพถ่ายรอบตัวที่เรียกว่าพาโนรามาหรือภาพปริทัศน์ คุณเองก็ถ่ายได้ง่ายๆ ด้วยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ลองเข้าไปที่กล้อง แล้วดูตรงตั้งค่าหรือ option สิครับ ส่วนใครที่ไม่มีก็ไปค้นด้วยคำว่าพาโนรามาโหลดสารพัดแอปมาใช้กันเลย